morning everyone my name is teacher วันวัน my name is teacher จุนจวนค่ะสำหรับวันนี้ teacher จุนจวนจะพาเด็กๆไปทบทวนการเต้นแอริกมวยไทยนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะประโยชน์ของการเต้นแอริกมวยไทยข้อที่หนึ่งทำให้กล้ามเนื้อแขนของเด็กแข็งแรงข้อที่สองทำให้เด็กๆสนุกสนานเพลิน ค่ะก่อนที่เราจะไปออกกําลังกายเรามาอบอ,อุ่นร่างกายกันก่อนเลยนะคะยืดแขนขึ้นด้านบนนะับ one two three s e v e n e i S six zero, eight, nine, ten. s e v ยืดหัวไหล ข้อที่หนึ่งมาตรงนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสอง สองตัดนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกันเลยนะคะ let's go จากที่เราออกกําลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคููดาวพร้อมกันนะคะไปกันเลยค่ะยืดแขนขึ้นด้านบนนะับ o ั e two three four five, six, seven, eight, nine, ยังรตัวไปด้านข้าง1 2 3 4 5 6 เ9 10นสลับข้างนะคะ1 2 3 4อ6 7 8 9สเเยืดตนขอด้านข้าง1 2 3ส5 6 7 8 9 สนหลับข้างค่ะวัน4องสามสีเจสิยืนหัวหลองสามสี่ห้าหกเจ็ส สำหรับข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยืดต้นขายด้านหน้า สำหรับวันนี้ที่เชื่อหวานที่เชื่อจวนขอลาไปก่อน see you again next week บ๊ายบาย